อาจารย์เจี๊ยบครับ นี่กำลังจะ animate ให้ดูครับ อันนี้เป็น เอ่อหกวินาทีแรกในช็อตแรกนะครับ อ่าว่าแล้วก็ลองมา play ดูเลยดีกว่านะครับ ว่าความคืบหน้าเป็นไงบ้าง อยากให้อาจารย์ช่วยวิจารณ์ให้หน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไงอาจารย์ช่วยวิจารณ์หน่อยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ จะเริ่ม render ให้ดูแล้วค่ะ ครับ <laughs> จบแล้วครับ render ใหม่อีกทีก็ได้อะ อืออาจจะช้าลงหน่อยนะอาจารย์ เพราะว่าโปรแกรมตัวเนี้ยพอมันมันระหว่างอัดวิดีโออ่ะมันไม่ได้การ compile อ่ะอาจารย์ไม่ได้สอน compile ไฟล์อ่ะหนูก็เลยเอา Camtasia อัดอีกทีนึง มันก็เลยหน่วงอ่ะ มันบินช้ากว่าความเป็นจริงเนี่ยตอนเนี้ย นกอ่ะ เอ้ย ตอบก่อน นกมันบินช้ากว่าความเป็นจริงอาจารย์ อืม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 อ่ะดูดูดู ดูใหม่ดูใหม่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบินแล้วจานบินแล้วจาน ใช้คำสั่งวันนั้นที่สอนไปหมดเลยอาจารย์ เก่งปะ <laughs> ล้อเล่น โอเคค่ะอาจารย์ แล้วไงช่วยวิจารณ์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์